สวัสดีค่ะ พูดเพลินนะคะ เพลินตลอดเลยค่ะ เพลินแล้วก็อัดเข้านั้นไม่ได้ แต่อัดเข้า YouTube ได้นะคะ สิบเอ็ด นาที ตามหลักเขาให้ สิบ นาทีก็จะเข้า Facebook ได้ แต่เข้า แต่เข้า คือเข้า YouTube ได้แต่ค่ะ ถ้า สิบเอ็ด นาทีก็จะเข้า Facebook ไม่ได้เนาะ อืม อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ของพี่สายสุดา ของพี่สายสุดานี่ก็คือสีครีมกับ สีครีมกับสีไมโลนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวหนึ่งสีครีมของพี่สายสุดานะคะ ตัวนี้คุณสุก็จะทำกังหันครึ่งหนึ่งคือพัดครึ่งหนึ่งนะคะ ใครใครใครก็แต่คุณสุชอบเลือกเกล็ดพญานาคคุณสุชอบว่าเขาเหมือนเกล็ดพญานาคนะคะ นะ อันนี้ก็สวยดีนะคะ อันนี้คือของคุณพี่เขานะคะ อันนี้คือไซส์สี่สิบนะคะ สี่สิบเนาะ สวยดี <laughs> อันนี้คือเจ้าหนึ่ง อันนี้คือเจ้าหนึ่ง เจ้านี้ก็คือกับสีดำนะคะ สีดำนะคะสีดำก็เสร็จเช้านี้นะนะคะ พอเหลือนิดหนึ่ง <laughs> เรียกอึกใจ อึกใจใหญ่ๆนะคะ พอดีนั่งทำนั่นแหละ ตอนนี้เวลามันเริ่มสายแล้วก็เลยต้อง ต้อง ต้องอัดก่อนนะคะ คุณสุก็จะอัดนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็คือของ ของ ยะอ้อนใช่ไหมฮะ ยะอ้อนเนาะ ยะอ้อนนี่เป็นดอกมะลินะคะ เป็นดอกมะลิ ยะอ้อนนี่สามตัวนะคะ สามตัวเนาะ ของยะอ้อน แล้วก็ของ อกสี่สองนะคะ อกสี่สอง แล้วก็ ของอ่า คุณบุญธรรมนะคะ คุณบุญธรรม คุณบุญธรรมก็เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยสวย พูดถึงดอกมะลิเขาก็สวยในตัวเขาหวานๆนะ <laughs> ใส่ใส่กับอะไรก็สวย อันนี้ก็สวยนะคะ ดอกมะลิก็สวยนะคะ โอเค แล้วก็สีม่วงเนี่ย พอดีคุณสุถัก ถักขึ้นมาผิด นึกว่าของลูกค้าแต่ไม่ใช่นะคะสีม่วงอกสามแปด ถ้าใครต้องการก็ทักมานะคะ โอเค แล้วก็ คุณสุก็ทำสีโอนตินนะคะ สีโอนตินของย่าของย่าอ้อนนะคะ ของย่าอ้อนก็นะคะ สีสองนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ คอเสร็จนะคะ แขนนะคะ ทำแขนนะคะ แล้วก็จะสีขาวของพี่พะเยานะคะ วันนี้ก็จะทำสองสีก็คือสีขาวกับสีไมโลอีกตัวหนึ่ง ไมโลก็สรุปว่าคุณสุทำสามตัว นะคะ ถ้าของใครที่คุณสุยังติดอยู่ แล้วก็มีของย่าอ้อนสีแดงนะคะ เหลือสีแดงนะคะ สีไมโล สีไมโล สีแดงอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าไงก็รอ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 กันไปนะคะ เนาะ รอรอกันไป รอรอกันไปนะคะ ก็จะพยายามนะคะ พยายามให้ให้เสร็จนะคะ พยายามให้เสร็จของพี่ของพี่มาลีก็เหลือตัวเดียวนะคะ เหลือตัวเดียวนะคะ คือกีบบัวนะคะ มันทำทำนานหน่อยก็ต้องทำสองวันนะคะ วันครึ่งหรือสองวัน เพราะว่าทำแขนยาวนะคะ ทำแขนยาวลงมาประมาณนี้ แล้วก็ทำใจ ใช้เวลาใช้เวลานะคะ โอเคตอนนี้คุณสุก็จะมาพูดถึงผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงที่คุณสุใส่ยังเหลืออยู่นะคะเขาเรียกว่าบัวแดงปักหงนะคะเป็นงานปักนะคะ วันนี้จะพูดให้ฟังพอดีคุณสุก็ ไปใส่บาตรก็เดินกับคุณพ่อนะคะขาไปคุณพ่อนำหน้าขากลับคุณสุนำหน้า <laughs> เลยนำหน้าต้องรีบกลับใช่ไหมฮะเราก็เดินนำหน้าคุณพ่อก็เดินตามหลังนะคะพอแต่คุณพ่อเลยบอกว่า ใส่ผ้าถุงสวยจังนะคะ เพราะว่า คุณพ่อบอกว่า ใส่ผ้าถุงสวยจังแต่งชุดสวยจังผ้าถุงก็สวยคนก็งาม ก็เลยว่าสาธุค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อว่าบุญแล้ว มีบุญแล้วนะคะขอบคุณคำนี้คำนี้ก็เป็นคำที่ นะคะเป็นผู้เป็นผู้เจริญแล้วนะคะใช้ศัพท์ถูกต้องก็คือท่านท่านใช้คำว่างามนะคะคำว่างามก็คือไม่ใช่คำว่าสวยนะคะแต่ท่านใช้กับผ้าถุงว่าสวยนะคะท่านบอกว่าใส่ผ้าถุงสวยจัง คนก็งาม <laughs> แล้วก็อะไรนะคะมีบุญแล้วเป็นมีบุญแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณงามๆนะคะขอบคุณงามๆนะคะแต่ที่จริงรู้สึกว่าแต่งตามฐานะก็คือแต่งตาม ตามวัยนะคะตามวัยไม่ได้ ตกแต่งอะไรมากมายก็คือตามวัยของเรานะคะคือจะไม่ให้เกินวัยมากมายนะคะตอนนี้คุณสุก็จะมาพูดถึงบัวแดงที่คุณสุใส่นะคะ บัวแดงนี่คุณสุมีสองสีก็คือมีม่วงกับแดงนะคะก็แล้วก็อ๋อสามสีค่ะม่วงแดงแล้วก็ เขียวหัวเป็ดนะคะ สามสีนะคะเขาทอมาสามสีเขาผลิตมาสามสีนะคะ ม่วงแดงและเขียวหัวเป็ดนะคะคุณสุก็จะดูว่าเขียวหัวเป็ดอยู่ตรงไหนนะคะ ไม่รู้เอามาหรือเปล่านะคะ โอเคเอามาอยู่ค่ะนะคะ ก็จะมีสีแดงนะคะสีแดงก็คือสี สีแดงก็คือสีที่คุณสุใส่นะคะสีแดงสีสีที่คุณสุใส่นะคะคุณสุเหลืออยู่ประมาณสองผืนนะคะสีแดงนะคะ สีแดงปักบัวแดงนะคะสีแดงแต่แดงเขาแดงไม่แจ๊ดนะคะ ถ้าเราใส่กับสีครีมสีขาวเขาก็จะซอฟนะคะแล้วก็สีม่วงนะคะสีม่วงเนาะ นะคะสีม่วงนะคะสีม่วงนางก็สวยนะคะนางก็สวยนะคะ สีม่วงบัวม่วงนะคะ บัวม่วงหง หงหงขาวหงหงสีฟันบุหรี่และสีเงินอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ สีเขียวหัวเป็ดนะคะ เขียวหัวเป็ดนะคะตัวนี้ก็ตัวนี้หงเขาจะสวยนะคะบัวบัวบัวเหลืองหงฟ้าเห็นไหมคะหงฟ้าเนาะ <laughs> ชื่อเพราะจังเลยหงฟ้าเหมือนก็ชื่อเพลงเลยเนาะ นะคะเห็นไหมคะตัวนี้สวยค่ะนะคะเขามีสามสีนะคะก็สวยทั้งสามสีนะคะถ้าหนังถ้าใครจะรับสามสีใส่ ใส่ให้สบายไปเลยนะคะนะนะคะแล้วก็ตัวอ่าตัวตัวสีแดงตอนนี้วันอาทิตย์เรามาพูดถึงสีแดงแล้วกันนะคะตัวสีแดงตัวนี้สวยนะคะนะคะตัวนี้สวยเห็นไหมคะถ้าถ้าใส่แล้วถ้าใครไม่หันมามองคุณสุธาเลยเอามาคืน <laughs> เอามาคืนคุณสุได้เลยนะคะเพราะว่านางสวยเป็นลายหยดน้ำนะคะเป็นลายหยดน้ำเนาะสวยมากนะคะลายนี้เหมือนหยดน้ำแล้วก็เหมือนฐานบัวนะคะเหมือนเหมือนจีบบัวนะคะนะคะสวยมากนะคะโอเคนะคะลายนี้คุณสุมีสีขาวกับสีแดงนะคะโอเคแล้วก็สีแดงอีกตัวหนึ่งนะคะสีแดงตัวนี้นะคะสีแดงตัวนี้เขาหัวจะกะปิฮะคุณสุก็จะเรียกกะปินั่นแหละแต่เขาปักแดงนะคะอันนี้ก็พูดถึงแดงๆหน่อยนะคะให้ติดแดงให้คือให้เข้ากับวันแล้วกันเนาะแล้วก็แดงอีกตัวนะคะแดงแดงตัวนี้สวยมากนะคะเพราะอะไรเพราะเขาดำม่วงไงคะนี่ดำม่วงเห็นไหมคะงานปักเขานะคะเด่นมากที่อยู่กลางเลยนะคะไม่ต้องไปซื้อผืนละสี่ห้าร้อยแล้วกันผืนละพันนะคะซื้อสองร้อยห้าสิบก็สวยได้นะคะก็สวยได้นะตัวนี้คุ้มนะคะหัวดำตีนดำนะคะสวยมากนะคะแล้วเขามีม่วงวิ่งด้วยนะคะโอเคถ้าใครยังไม่ได้ก็รับนางไปนะคะตัวนี้จะสวยและเด่นนะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้เขาจะมีทั้งหมดสามสีเพิ่งมาเมื่อวานนะคะตัวนี้คุณสุสั่งมาใหม่นะคะตัวนี้เขาเรียกชมพูโนตหรือชมพูกะปินะคะชมพูโนตหรือชมพูกะปิเนาะนะคะคุณสุลืมไปว่าพัดลมพัดลมเขาไม่ได้พัดให้คุณสุหรอกค่ะลมเขาพัดให้ใครพัดพัดให้คุณสุหน่อยคุณสุก็ร้อนเนาะอันนี้ก็อีกตัวนะคะตัวนี้คือเถานะคะนางพญาของคุณสุนะเถาก็คือผู้ดีผู้ดีผู้ดีแต่เขาแอบเกย์ <laughs> ผู้ดีเขาแอบเกย์นะคะนะตัวเทานี่ขายดีนะเทาเทาน้ำไหลกำลังมานะคะน่าจะพรุ่งนี้นะเทาน้ำไหลแล้วก็ตัวนี้ตัวฟ้านี่คุณสุเพิ่งสั่งมาแต่ขายไปแล้วตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งนะคะตัวฟ้านี่นะคะนะคะสุเหลือตัวหนึ่งสุสั่งมาสองตัวค่ะเพราะว่าสุติดลูกค้าก็เลยสั่งมาให้ลูกค้านะคะส่วนสีส้มนะคะสีส้มอิฐนะคะนะสีส้มอิฐใครๆก็ว่าสวยเนาะ <laughs> สวย <laughs> สวยสวยนะคะสีส้มใส่เมื่อไหร่ขาวเมื่อนั้นนะคะขาวนะคะเขาจะทำให้เราขาวขึ้นนะคะถ้าคนไหนอยากขับผิวก็ใส่สีส้มเนาะส้มอิฐเขาก็ส้มแบบมอมอลงมาแล้วทำให้เราแบบไม่ดูแบบเบอร์เกินไปแต่เขาดีไซน์นะคะลายเขานะคะงานเขาเก๋มากนะคะถ้าใครได้แล้วก็ขอบคุณนะถ้าใครไม่ได้ก็เอานางไปเก็บไว้นะคะ <laughs> นางไม่เจ็บไว้นะคะ แล้วก็สีชมพูนมชมพูหวานๆนะคะ ชมพูหวานๆนะคะ ถ้าใครได้ดูวีโอสุมันกลับวันที่สิบก็จะได้เห็นนะคะนะคะ วันนี้วันที่สิบสองนะคะ วันที่ สิบสอง <laughs> ว่าบอกวันผิดตกใจ <laughs> ผิดจนกลัว <laughs> ผิดจนกลัวเลยนะคะ ดูตัวนี้สิคะ นะคะนางอะไรจะสวยขนาดนั้นนะคะไปชอบหวานหวานหวาน สีบานเย็นนะคะ นะคะ ตรงนี้เขาปักดูสิคะ <laughs> ดีไซน์เขาใช้ได้เลยเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวคุณสุดตัดเป็นคลิปที่สามแล้วกันนะคะ